บัดนี้วันที่4กุมภาพันธ์2568เป็นวันที่33ที่ข้าพเจ้าในกิติรัติเดชขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังขบ,บูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทิน บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตตาขัดชันตุเทวตาสัตธรมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขะโมกขังสักเคกาเมจรูเปขิลิสิขารตะเตจันตะลิเควิมาเนทีเปลัเทจาเมตรุวณนาคาเนเคหาวัตุไมหิเคเตพุ่มมาจายันตุเทวาชรัธรวิสเมยักขคันทพนาคาติถันตาสันติเกยังมุนิวรวจังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสวัณการอายมพันตาธรรมสวรณการอายมพันตาธรรมสวรณการอายมพันตาบทที่สองบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสก,กาเรนะผุททางอาภิปูชยามะอิมินาสก,กาเรนะธรรมมังอาภิปูชยามะอิมิน,ไไนาสก,กาเรนะสังขังอาภิปูชยามะบทที่สามบทกาพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุททางภควันตังอภิวาเทมิม สวาขาโต้ภควัตาธโมธามังนะมาสามิสุปฏิปันโนภควัโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิบทที่สี่บทสวดนะมาสการสิทธิคาถาณนะโมตสนะมัสสะภควัโตอะระหโตสัมมาสัมพุทธัสสะณโมตัสสะภควัโตอะระหโตสัมมาสัมพุทธัสสะณโมตัสสะภควัโตอะระหโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตสรณครม พุทธังสารนังคะชามิธรรมังสารนังคชามิสังขังสารนังคชามิทุติยามปิพุทธังสารนังคชามิทุติยามปิธรรมังสารนังคชามิทุติยามปิสังขังสารนังคะชามิตาติยามปิพุทธังสารนังคะชามิตาติยามปิธรรมังสารนังคชามิตาติยามปิสังขังสารนังคะชามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคถา น ality, ัตถิเมสรนังอัญังพุทธเมสรนังวะลังเอเตนะสัจจะวัชเนะโสติเมโหตุสัพพทานาัตถิเมสรนังอัญญ์ทมโมเมสรนังวะลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาัติเมสรนังอัญังสังโฆเมสรนังวะลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทที่เจพุทธานุสติ อิทิปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพทโธวิชาจารณสัมปโนสุขโตโลกาวิทูอนุตลโลปุริสธรรมมาสาระาธิสัตถาเทวมนุษยานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควาตาธโมสันทีธโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนญิโกปัจจตังเวทิตโพวินยุหิติสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆอุชูปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควัโตสาวกสังคโฆยะทิทังชัตตาลิปุริสยุคานิอัฐาป,ปุริสปุคะลาเอสะภควัโตสาวกสังคโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโยอัญชริการณิโยอนุตรังปุญยาเกตังโลกัสสาติบทที่สิบลัตนสูตรยานิทะปูตานิสัมมาขาตานิภูมานิวายานิวะอันตะลิเขสเพวะผู้ตาสุมาณาพระวันตุอัฐอทโภปิสัง ักกัจจิโสน,นตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสามาเอสัพเพเมตังการุธามานุสิยาปชาญะทิวาจารโตจะหารันติเยพะริงตสมาหิเนลักขะอัป,ปะมะตายังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสักเคสุวายังละตนังปนิตังนะโนสัมังอธิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทละตนานังปนิตังเอเตนะัสะเจนะสุวัติโหตุ ขยังวิลาคังอามาตังปณิตังยะทัตชะคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเณนะสม,มาธิกิิจีอิทัมปิธรรมเณรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุธธทธเศโภปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตาลิกะกัญยะมาหูสมาธินาตนะสมโมนะวิชติอิทัมปิธรรมเณรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะส,สุวัติโหตุ เยปุคราอัฏฐสตังปัสถาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทะขินเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพภรานิอิทัมปิสังเครตนังปฏิตังเอเตนะสัจจะวะสัจจะสัจเจนะสุวัธิโหตุเยสุปปยุตามนสาทันเหนะนิกามิโนโคตามสาสับนำหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติงพุชมานา อิทัมปีสังเขรัตนาปณิตังเอเตนสัสเจนาสุวัติโหตูยะถินทขีโลปัทเวิงสิตาสิยะสิตโตสิยาจะตุมพิวาเตผีอาสามปะกัมปิโยตัูปะมังสัปปุลิสังวธามิโยอริยสัจจานิอเวจาปัสติอิทัมปีสังเขรัตนาปนิตังเอเตนสัสเจนาสุวัติโหตูเยออริยสัจจานิวิภาวยันติคัมพีละปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติ สัปปมาตานาเตภวันอาาัฏฐมะมา,มาทะทิยันติอิธรรมปิสังเขรัตนงังปนิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุสหาวัสัทสานะสัมปธายะตยสุธรรมาชะหิตาพวันติสักกายาทิฐิวิจิกิจฉิตันจะศีลพตังวาปิยะทัติกินจะจตุหะปาเยหิจะวิปปามุโต ชะจาพิฐานานิอภพโภกาตุงอิธรรมปีสังเขรตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวธิโหตุกินจาปิสโสกมังกรโรติปาปกกังกายเยนะวาจายุธเจตาสาวาอภาพโหโสตาสาป,ปฏิชะทายะอาภาพตาท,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 ทิทิทาปัสสะอุตตาอิธรรมปีสังเขรตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวธิโหตุาตวานัปปะคุมเพยถาภุสิตาเค ขีมหานมาเสปะทามาสมิงขิมเหตตถูป,ปะมังธรรมวรังอเทสยินิพานะขามิงปะละมังหิตายะอิธรมปีพุทธเถรตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญยุวรโทวลาฮาโรอนุตโรธรรมวรางอเทสยิอิธรมปิพุทเถรัตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปูรานัง นาวังนัตถิสัมภวังวิรัตตาจิตายะติเกะวัสมิงตีเขนพีชาอวิรุนหิฉันทานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอีทมปีสังเครตนางปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุยานิทาผู้ตานิสมาคตานิผุมมานิวายานิวะอันตริเขตถากตังเทวมนุษสัพูชิตังพุทธังนมัสสามะสสวัติโหตุยานิทาผู้ตานิสมาขตานิผุมมา นิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุษสัูชิตังธรรมังนามัสสามะสุวัติโหตุยานิทัพภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุษสัูชิตังสังขังนามัสสามะสุวัติโหตุบทที่11อาชาชาณติยปริตสัพพะโรคะวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัชิตโตสัพพะเวระมะติกันโตนิพุโตจะตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัส,สตุมาเตภะวะวันตรายโยสุขีธีกายุโกภะวะอภิวาทนาสีริษานิจังพุทธ,ธาปจายโนจัตตาโรธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังระรังบทที่12อาทิตตะปริยสูตรเอวัเมสูตรตังเอกังสมยังภะกวาขายายังวิหารติขายาสีเสสัทิงพิขูสหาหเสนตัดละโขภะวาพิขุอามันเตศีสัพ,พังพิขเวอาทิตตังกินจา พิคเวสัพังอธิตังจักขุ่พิกเวอธิต <st> ังลูปาอธิตาจักขูวิญญาณังอธิตังจักขูสัมผัสโสอธิโตยมปิทางจักขู่สัมผัสสปัชญาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามาสุขังวาตามปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังลาขากินาโทสาคินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามราเนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวัฏามิ โสตังอทิตังสัทธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัมผัสโสอธิโตยำปิตังโสตสัมผัสสัชญาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามาสุขังวาตามปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสาขินามหะขินาอธิตังชาติยาชรมระเนนะโสเกหิปะิเทเวหิทุเกหิโทมะนะเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวัฏามิ ขานังอธทิตังคันธาอธทิตาคานาคานะวิญญาณังอธทิตังคานะสัมผัสโสอาทิโตยมปิตังคานะสัมผัสปัจจญาอุปัชติเวทยิตังสสขังวาทุขังวาอาทุขามาสุขังวาตามปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคาคินาโทสักคินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณะโสเกหิปริเทเวหีทุเกหิโทมานเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวัามิ ชีวะหาอธิตารสาอธิตาชีวะหาวิญญาณังอธิตังชีวะหาสัมผัสโสอธิโตยำปิดทางชีวะหาสัมผัสสปัชญาอุปัชติเวทยยตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคาินาโทสาคขินาโมหาคินาอธิตังชาติยาชรามาราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนะเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวธามิ迦โยอธิโตโพทัพาอธิตากายวิญญาณังอธิตังกายาสัมผัสโสอธิโตยำปิดทาง กายสัมผัสสปัชยาอุปจชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามัสุขังวาตามปีอธทิตังเกณะอธทิตังอธทิตังราขคินาโทสัคินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรเนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมณเสหิอุปยาเสหิอาทิอาตตันติวัฏามิมโนอาทิตโตธรรมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยามปิทางมโนสัมผัสสปัชยาอุปจชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามัสุขังวา ตามปีอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคาคินาโทสาคินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชารามรณเนะโสเกหีปริเทเวหิทุกเขหิโทมนะเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวธามีเอวังปัดสังพิขเวสุตตะวาอาริยสาวโกจกักขุสัม,มิงปีนิพินทตลิลูเปสปปญญุปีนิพินทติจกักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติ ยำปิดทางจากกูสัมผัสสปัชยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามาสุขังวาตัดสมิงปินิพินทติโสตัสมิงปินิพินทติสัตเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาณเนปีนิพินติโสตสัมผัสเสปีนิพินติยำปิดทางโสตสัมผัสสปัชยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุขามาสุขังวาตัดสมิงปีนิพินติคานัสมิงปินิพินติคันเทสุปิ นิพินทติคานวิญญาณเนปินิพินทติคานสัมผัสเสปินิพินทติยามปิดทางคานะสัมผัสสัพพัาอุปัชติเวทยยตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามาสุขังวาตัดสมิงปีนิพินทติชีวหายาปินิพินทติละเสสุปินิพินทติชีวหาวิญญาณเนปินิพินทติชีวหาสัมผัสเสปินิพินทติยามปิดทางชีวหาสัมผัสสัตัญาอุปัชติเวทยยตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามาสุขังวาตัดสมิงปินิพินทติกายะ กายสัมมิงปีนี่พินตติโพทัพเพสุปินี่พินตติกายวินญาในปีนี่พินตติกายสัมผัสเสปีนี่พินตติยามปิดทางกายสัมผัสสปัฏยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามสุขังวาตัสมิงปีนี่พินตติมานสมมิงปีนิพินตติธรรมเมสุปีนี่พินติมโนวิญญาณในปีนี่พินติมโนสัมผัสเสปีนี่พินตติยามปิดทางมโนสัมผัสสปัฏยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอาทุข และมาสุขังวาตัสเมิงปีนี่พินตินี่พินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสเมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติอุสิตังพรหมจริยังกตังกาลนียังปนาปรังอัตถัตาญาติปาชานาติติอิธรมโหจักะควาอัตตะมนาเตภิกขุภควาโตภาสิตังอภินันทงอิมาสมินจากปนาเวยากรณาสเมิงพัญญามเนตัสะภิกขุสหัสะอุดอนุปาทายะ À, Ach về hít chị ta số tỷ thì...